พ่อบินกลับมาดูด้วยตาตัวเองเลยไหมล่ะครับ
แกหาว่าฉันขี้บ่นอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต่อให้แกจะฉลาดยังไง แต่ถ้ายังไม่เจอบททดสอบจากเวลา แกก็ยังไม่ใช่นักธุรกิจพันธุ์แท้ ยังห่างไกลอีกหลายขุม
ขอรับขอรับขอรับ พ่อของผมประธานใหญ่ลีเพิ่งทำกายภาพบำบัดไปหยกๆอยากหนีไปนอนแล้วเหรอครับฮะไหนว่าจะฟังผมโม้จนจบไง พ่อทำให้ผมเหมือนเด็ก3 ขวบเลยนะ
พอมาคิดดูแล้วเนี่ยแกก็แก่ขึ้นนะ แต่ช่างเถอะ แกกับฟางซือเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
ผมก็อยากรวบรัดเหมือนกันครับ แต่ยายหมูตอนลูกสะใภ้ผู้อ่อนหวานฉลาดหลักแหลมและเก่งกล้าสามารถบอกว่าจะรอจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายก่อนที่เธอจะ พอก่อนครับพอก่อน ที่นั่นคงจะดึกมากแล้วรีบเข้านอนเถอะนะครับโอเคไหมบ๊ายบายนอนเร็วๆนะพ่อ
ไอ้ตัวแสบเอ้ย
รีบนอนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ย ฉันโตเป็นควายแล้วแต่พ่อยังทำเหมือนฉันเป็นเด็กๆอยู่เลย
ประธานใหญ่ลีนะเชื่อมั่นในตัวนายอยู่แล้ว แค่กลัวว่ายังมีวุฒิภาวะไม่พอนะ
ใครบอกว่าประธานบริษัทต้องเข้าออฟฟิศทุกวันกันอ๋อฉันต้องตอกบัตรเข้างานทุกวันก่อนถึงจะถือว่าเป็นผู้ใหญ่เหรอฉันว่าพ่อค่อนข้าง
ขอโทษนะ โทษทีที่ขัดจังหวะ ขอเวลาแป๊บเดียว เรื่องการร่วมงานโปรเจกต์ล่าสุด อาคุยกับผู้ถือหุ้นสองสามคน เห็นตรงกันว่าจะทำตามวิธีของนาย
อ๋อ ได้ครับ
แต่เรื่องอื้อฉาวใหญ่โตที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาเนี่ย อากลัวว่า มันจะกระทบ กับพวกเรา
อาศีอารับผิดชอบโครงการนี้นะครับ ผมจะหาทางไม่ให้อา ต้องมาเจอเรื่องเดือดร้อนซะเอง โอเคไหม พอดีเรามีเรื่องต้องปรึกษากันอีก
อ๋อ เออ โทษที คุยกันต่อเถอะ
<laughs> เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
วันนี้เราไปดูตัวอย่างกันมา ตัวอย่างของ Blue Flame เนี่ยนี่คือเพชรของหลี่จิวเวอรี่ที่เจียระไนตามเพชร Blue Flame ของธงหลิง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
พ่อต้องตื่นเต้นแน่ๆตอนได้ยินเรื่องนี้
เอาฟังซื้อ
วันเจีย
คุณมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้คุณออกข่าวทุกสำนักเลยนะ ต้องมีแฟนคลับลุมกรี๊ดแน่ๆ ถ้าเห็นคุณเข้า
ห้าวหรานแล้วคะ
อ๋อ บอสของเราก็แวะมาถามหามันน่ะ
อ๋อหลี่ถังบอกฉันหมดแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องขอโทษหรอก ยังไงก็ต้องช่วยอยู่แล้ว จะให้ไปช่วยเฉิงเซียงหนานก็กระไรอยู่นะ
ฉันรู้หมดแล้วล่ะค่ะ เพราะแต่คิดว่าจะไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากคุณ เลยคาดไม่ถึงว่าการร่วมงานกับเฟยหยาเกิดขึ้นได้เพราะคุณ เสี่ยวน่ายเล่าหมดแล้วค่ะ
<laughs> ก็แค่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ
ฉันมาที่นี่เพื่อขอโทษนะ ฉันติดต่อห้าวหรานไม่ได้เลย โทรไปก็ไม่รับ แถมช่วงนี้คุณก็ไม่ได้นัดเจอเสี่ยวน่ายเลย
คือว่า พอเรื่องที่เกิดขึ้นกับ NSS นะครับผมก็เลยยุ่งหัวหมุนเลย เอ้ยนี่ ในเมื่อคุณรู้ความจริงแล้วทำไมไม่คุยกับห้าวหลานให้ผมหน่อยล่ะมันอาจจะยอมฟังคุณก็ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่นะ แต่ว่ามันยืนกรานจะลาออกบอสถึงขั้นมาที่นี่เพราะเรื่องนี้ ห้าวหลานมาทำอยู่ฝ่ายบริหารของจอยส์รู้ความลับทางธุรกิจของแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์ ผมก็เกรงว่าบอสจะบีบให้มันเซ็นสัญญาห้ามทำงานให้คู่แข่งย้อนไปตอนนั้นกว่าจะปฏิเสธโครงการของ NSH ได้มันก็ต้องไปเซ็นรอบนึงเหมือนกันเฉิงเซียงหนานใช้สัญญานั่นคอยแบล็กเมย์หลังจากนั้นพอมันอยากช่วยคุณก็เลยต้องกล้ำกลืนฝืนทนแต่ว่าตอนนี้บอสกับวอลแวร์ให้มันอยู่ต่อ <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำไมมันยืนกรานหัวชนฝาแบบนั้นสำหรับห้าวหลานการพัฒนาแบรนด์ก็เหมือนกับการออกแบบแฟชั่นของคุณนั่นแหละเป็นความชื่นชอบที่สุดของมันแล้ว ในเมื่อสถานการณ์เข้าที่เข้าทางแล้วการเริ่มต้นใหม่ก็ใกล้เข้ามาด้วย แต่มันก็ดันถอดใจซะได้ ผมพูดไปมันก็ไม่คล้อยตามด้วย
พวกเขาอยู่ไหนคะ
บอกตามตรงผมไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในฐานะที่จะพูดเรื่องนี้ได้ไหมไม่ใช่เพราะเรื่องเงินหรอกนะครับ ผมว่า คุณควรจะหาคนอื่นไปคุยกับฟางซือจะดีกว่านะ
เออขอโทษครับผมต้องไปแล้วครับครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ห้าวหราน หยินห้าวหราน
โอ้
ไหนบอกว่าอยากเฟ้นหาแบรนด์ที่มีศักยภาพสูงสุดเพราะคุณคือสุดยอดนักวิจัยเทรนด์ไงยอมแพ้แล้วเหรอเจ้านายอุตส่าห์บินมาที่นี่เพื่อเกลี้ยกล่อมขอให้คุณอยู่ต่อทำตามนั้นเถอะค่ะ ถ้าคุณยอมเซ็นสัญญาห้ามทำงานให้คู่แข่งแล้วก็
โอ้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 
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเช็ดเองนะไม่เป็นไรหรอก
คุณฟู่ครับ
ประธานมั่ว
การปรากฏตัวของคุณเนี่ยแตกต่างไม่เหมือนใครดีนะ <laughs>
ขอโทษด้วยค่ะ
ดูนะ นี่คือเพชรของลีจิวเวลรี่ที่เจียระไนตามข้อกำหนดทางเทคนิคของ Blue Flame หาความแตกต่างให้เจอสิ
ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยการเจียระไนเพชรสร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แน่นอนสิ ไม่อย่างนั้นทำไมเราต้องลงทุนมหาศาลเพื่อครอบครองสิทธิบัตรของ Blue Flame จากเบลเยียมด้วยล่ะ
คือ
ขอเกทับเลยนะว่า เพชรของลีจิวเวลรี่เทียบ Blue Flame ไม่ติดฝุ่นอย่างแน่นอนเลย
ฉันก็ห้ามพ่อแล้วว่า